สวัสดีครับ ผมณัฐนันท์โพธิขวัญ นักศึกษา ที เอ เอ็ม ชั้นปีที่หนึ่งครับ วันนี้จะมานำเสนอการไหลของน้ำในท่อ โดยใช้โปรแกรม SolidWorks ครับ เมื่อสร้างรูปเสร็จแล้ว ก็คลิกที่ Evaluate ครับ แล้วกดที่ Flow Express Analysis Wizard ครับ คลิกเข้าไปครับ จะอยู่ในหน้าตาประมาณนี้ครับ แล้วเราก็กด next เข้าไปครับ next อีกรอบหนึ่งครับ จะมีให้เลือกสองอย่างครับ คือน้ำกับอากาศครับ water กับ air เราเลือกเป็นน้ำครับ แล้วกดลูกศรครับ กด next เข้าไปครับ แล้วก็เลือกทางเข้าของน้ำครับ ว่าเราจะเลือกทางเข้าของน้ำทางไหน กดเลือกทางเข้าของน้ำครับ P P คือ pressure ครับ ความดันนะครับ เราจะใส่เป็น หนึ่งแสนสาม นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นนะครับ แล้วก็ T คืออุณหภูมินะครับ ใส่เป็น ใส่เป็น สามร้อย ครับ เคลวินครับ ใส่เสร็จแล้วมาดูที่ Volume Flow Rate นะครับ Q เป็นการไหลของน้ำนะครับ ใส่เป็น ใส่เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม นะครับ ลิตรต่อวินาทีครับ T คืออุณหภูมิครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องเปลี่ยนครับ อันนี้คือ Mass Flow Rate นะครับ จะใส่ก็ต่อเมื่อเป็นแก๊สหรือก๊าซนะครับ ของผมเป็นน้ำครับ ไม่ต้องใส่ครับ คลิก Next ต่อไปครับ เราก็มาเลือกทางออกกันนะครับ ว่าจะเลือกทางออกของน้ำทางไหนดีครับ กดเลือกทางออกครับ ค่า P ครับ P คือ pressure pressure ความดันทางออกนะครับ ผมใส่เป็นแสนสองนะครับ แล้วก็ next next เข้าไปครับ แล้วกด play ครับ รอสักครู่นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ จะเห็นว่าตรงสีแดงคือน้ำที่ไหลเร็วที่สุดนะครับ คือ สี่จุดศูนย์สี่ศูนย์ เมตรต่อวินาทีครับ แล้วเราก็กด play ครับ มันจะแสดงให้เห็นวงจรการไหลของน้ำนะครับ แล้วเราก็กด stop ครับ มาดูที่บอลนะครับ นี่ก็คือเป็นการไหลของน้ำในท่อว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ตรงทางออกจะมีสีแดงไหลออก แสดงว่าตรงทางออกเป็นน้ำที่ไหลแรงที่สุดนะครับ ไล่ลงมาเรื่อยๆจนถึงความดันที่น้อยที่สุดคือตรงจุดสีฟ้านะครับ ครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ